Trên một ly trà hồn ta xanh ngất ngây ở bên trong không gian này mong vui đô đùa hoặc ca.
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะไปเก็บ Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบสี่ กันอีกแล้วนะทุกคน นี่ skin ตัวนี้ขายไม่ออกสักทีนี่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 ทุกคนอุดหนุนหน่อยโอเคนะปิด shader ก่อนเป็นแหลกๆโธ่โอ้ตรงนี้แน่นอนเลื่อนขึ้นไหมอ๋อเลื่อนขึ้นเยอะเลยโอเค part ก่อนแล้วก็ไปปล้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาแล้วนะครับผมมา part นี้เราจะเอ่อแป๊บนึงเราจะสร้างบ้านดีไหมเออ part นี้เราสร้างบ้านก็ได้วะเนาะโอเคสร้างบ้านก่อนแล้วกัน part นี้มาเอาไม้มา spruce แล้วกันเอาเป็นไม้ spruce เออเหล็กมีไหมอ๋อเยอะเลยมาเดี๋ยวครับเป็นเอ่อนี่แล้วกันเอาผิดขวานป้าบแจ๋วเลยต้องแบบนี้สิเอามืดจะมืดแล้วเอามาให้หมดเลยโอเคเดี๋ยวนอนขอนอนก่อนนอนเด้ฮัลโหลฮัลโหลนอนสิวะชิบหายมืดแล้วไม่ใช่เหรอยังไม่มืดถ้างั้นเราก็ไปนี่ก่อนแล้วกันทุกคนเอออันนี้มาเราทำสะพานข้ามตรงนี้ก่อนเอาเอาตรงไหนดีวะโอเคเอาตรงนี้แล้วกันเออตรงนี้สองสามสี่เอายังไงตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับทุกคนแล้วก็จะมาวางตรงนี้ตรงนี้ด้วยเออเราจะเป็นสแลบแล้วกันนะทุกคนเอาเป็นสแลบปั๊บมืดแล้วฮัลโหลเอานาฬิกาเตือนแล้วชิบหายโอ้โหอย่างมืดเดี๋ยวแปะไฟก่อนปั๊บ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 โอเคเดี๋ยวเอาทอดออกอึ๊บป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 ึ๊บเนาะมันก็จะประมาณนี้แหละ Minecraft เอาชีวิตรอดงั้นหรือเอาหมด เอามาให้หมดเลย ตรงนี้ โอเค ห้าสิบสี่อัน เหลือๆเลยบอกเลย ปั๊บ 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 โอเค เนี่ย วางผิด อึ๊บ โอเค ปั๊บ อันนี้ผมน่าจะอัดเป็น ร้อยแปดสิบ พี นะ ไม่รู้ว่าผมจะ render เป็นอะไร ไม่ เจ็ดสองศูนย์ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่ว่ามันจะนานนี่แล้ว มา อ๋อ จัดว่าเจ๋วครับผม มันมาแล้ว นั่นไง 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 โธ่ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวค่อยนอนแล้วกัน ข้าววันนี้มาเลย ไหนล่ะ ใส่ล่ะ เฮ้ย เสียไปใส่วะ ทำเองก็ได้วะ มาให้หมด ปั๊บ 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 ไม่เอา ไม่ได้เอาที่ขุดไปด้วย ชิบหาย ขุด แบบมือขุด เออ เอามือขุดก็ได้ครับทุกคน มันไม่ เอ่อ อะไรประมาณนั้น ทำฝั่งนี้ ปั๊บ ปั๊บ ทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ตรงนี้ วางตรงนี้ โอเค ไอ้ขึ้นไม่ได้ เอาแบบไหน เฮ้ย ประมาณนี้ โอเค ปั๊บ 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 อ่า ปั๊บ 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 โอ้โห เกินมาสองอัน แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราขุดดินแถวนี้ออกก่อน รู้สึกยังไงไม่รู้วะ เออ เอาตรงนี้มา ไม่ไม่ เอาเป็นเหล็กเลยแล้วกัน ไม่คิดจะขึ้นให้กูหน่อยเลย โถ ทำเองก็ได้ โอเค ขุดไป มัน มันเคียง มันเคียงหูเคียงตา มา มา ขุดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ ไปนอนดีกว่านะกัน ไปนอนแล้วกันนะทุกคน ไปนอนก่อนละ ไปนอนก่อน โอเค นอนไปก่อนแล้วกัน นอนได้ นอนได้ อาหารก่อน เป็นแหลกๆแฮะ ก่อนอัดคลิปทำไมมันเป็นลื่นๆ อ้าว โอ้ จบแล้ว สิกันซอมบี้ให้กูว่าหันนี่ โอ้ เดินช้าด้วย ตายตายซะไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถางดินก่อน ถางดินตรงนี้ ถางดินนี่ก็จะเป็นบ้านของเรา ไม่รู้จะสร้างยังไง เอาแบบนี้แล้วกัน สี ใช่ไหม สี แล้วก็ห่างหนึ่งสองสามสี่ ห้า ได้ไหม เอาบล็อกที่หก ปั๊บ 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 อันนี้ก็หกบล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่วางตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ต่อขึ้นมา ต่อ ต่อ เฮ้ย สูงสุดแล้วนี่ มันสูงที่สุด ถุง แล้วก็จะทำแบบไหนดีวะ เออ อ่า เดี๋ยวไปขุดเอา กล่องครับแป๊บนึง crafting นะ ก็จะ เออ slab มีอยู่ใช่ไหม โอเค ทำมาเพิ่มนิดหน่อย ปั๊บ ปั๊บ โอเค วางตรงนี้ วางตรงนี้ วาง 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 โอเค ตรงนี้แหละ มันวางของได้อยู่ใช่ไหม เฮ้ย มันลอยว่ะ อะไรยังไงเนี่ยของกู มันวางเตียงได้ไหมทุกคน ไม่รู้ เดี๋ยวทำไปก่อน ถ้าวางไม่ได้ค่อยแก้แล้วกัน อึบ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  อึบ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  วางไหม วางไป นอ เออ อันนี้เราเหลือสองอัน นี่ไง วางตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ขึ้นตรงนี้ ไม่ เอาฝั่งนี้ดีกว่า เออ ตรงนี้แจ๋วเลย เอาเป็นยังไง เอาเป็นไม้หรือเป็นหิน เอาหิน หินไหม โอเค หิน เฮ้ย เงียบๆดิ เดี๋ยวเราไปขุดหินแป๊บนึงทุกคน เฮ้ย ใหญ่แล้ว เออ เออ เจ็บเจ็บ เรามีหินไหม ห้าก้อน สามสิบ ไม่พอแน่นอน มา ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ขุดหินครับผม เอาแถวไหนดี เอา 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 เอาแถวนี้แล้วกัน ขุดเลย ป๊อป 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 ไม่ทันด้วย ไม่เอาอะ เอาสักชุดหนึ่งก็พอแล้ว หินอะ โอ้ ออโต้จัมออกไปดิ โธ่ เฮ้ยมีเหล็กด้วย เอาไว้หรือเปล่า เอาขุนมาด้วย โอ้โห เยอะด้วย เอาขึ้นไม่ได้อีก โอ้โห เรามาขุดเหล็กหรือมาขุดหิน เอ้ย เรามาขุดหินหรือมาขุดเหล็กนี่ อึ๊บ อึ๊บ โอเค แค่นี้แหละ ไป ครบหนึ่งชิ้นแล้วเว้ย ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ย ผิดผิด เออ ไปฝั่งนี้ก็ได้นี่ว่า ฝั่งนี้ก็ไปได้ทุกคน ฝั่งนี้ก็ไปได้ เออ เออ นี่ไง เจอบ้านละ เดี๋ยวดูก่อน วางมันเออประมาณนี้แหละ ปั๊บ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  เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาขุดที่ใส่กระจกแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ตอนนี้คลิปก็ยาวเหลือเกิน โอเค สวยไหม เออ เอาตรงนี้ออก ทำมาอีกดิ โอเค ตรงนี้มา วางไว้ตรงนี้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออ เอาแล้วกูขุดออกทำไม เออ ช่างมันเถอะ ขุดวางตรงนี้ เออ ให้มันหันข้างแบบนี้ก็สวยดิ มันค่อยไม่เหมือนใคร มันอย่างเจ๋วเลย เดี๋ยวดิ เออ อย่างเจ๋วอะ หินล่ะ เอานี่ ปั๊บ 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 แล้วก็วางไปเรื่อยๆ ทุกคน อึ๊บ เออ ตก ขุดครับผม ก็วางตรงนี้ อุดตรงนี้ ได้ไหม น่าจะได้อยู่แหละ โอเค อึ๊บ วางไว้ วางไว้ตรงนี้ ทำอะไรต่อดี กูตรงนี้ออกแล้วกัน เออ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเรา ทำประตูก่อน นี่ไง เอานี่เหรอ เอานี่แหละ ไม่ค่อยไม่มีใครเห็น เออ เดี๋ยวเราไปขุดถ่านเผาไว้แล้ว เอ้ย ขุดทรายเผาไว้
เอาเว้ย เอาเว้ย
ไป ไปวางกันตัว ทุกคน ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ประมาณนี้แหละ แปะไฟนิดหน่อย เพิ่มความสวยงามให้บ้านของเรา ก็จะทำเอ่อ อันนี้มา เอามาให้หมด ไม่น่าจะพอแฮะ เอามาอีก โอ้โห เยอะเกินด้วย เดี๋ยวขึ้น ขอขึ้นด้านบน เออ ปั๊บ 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 วางไป ครับ วางไป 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 ปั๊บ เออ อึบ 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 โอ้โห บล็อกเหลือด้วย วางต่อไป โอ้ วางตรงนี้ ตรงนี้ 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 เออ เอา ตก แล้วก็ ทำแค่นี้แล้วกัน แล้วก็ไปทำหลังคากัน เอาสแลบ แล้วกันเดยวทุกคน ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ สร้างบ้านหลังแรกของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนบ้านหลังแรกของเรา ปั๊บ โอเค โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว เอากด